สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 นะครับผม แอดมินก็ให้วิ่งรูดอยู่ที่ 9 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 6 ดับนะครับผมเป็นเลขดับนะครับผม ก็มาเฉพาะ 9 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผม ก็มา 94 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ชุดเบิ้ล55 นะครับผมมาในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับรอบปกตินะครับผมก็เป็น 98 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดก็จะได้ 98 ด้วยนะครับผมในรอบปกตินะครับผม แล้วก็มา 49 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผม ชุด 3 ตัวนะครับผมรอบปกตินะครับผมแอดมิน ให้ 691 นะครับผมออก 914 นะครับผมก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับผม ก็ยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 31 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 21 23 26 และก็ 28 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 41 43 48 47 และก็ 24 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 11 นะครับผม 22 44 66 และก็ 77 นะครับผม สำหรับชุด 2 ตัวรูดนะครับผม ถ้า FC พี่น้องไม่ชอบนะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 2 กับ 4 นะครับผมก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่341 547 826 แล้วก็621นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดมินด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ